หรือว่านากาตานิจองชิงแบมในปีหน้า โดยจุนโตะ นากาตานิ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBO ชาวญี่ปุ่น ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีให้เป็นที่เข้าตาของแฟนมวยและโปรโมเตอร์ ในการชกอุ่นเครื่องชิมลางพิกัด 115 ปอนด์อย่างเป็นทางการ ที่เขาจะขึ้นชกในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ในรายการ Prime Video Presents Right Boxing 3 เพราะเขาตั้งเป้าว่าจะมีไฟท์ใหญ่หลังจากการชกในไฟท์นี้ โดยรายงานข่าวมาจากญี่ปุ่นล่าสุดว่า เจ้าหมัดอุ่นไอรัก จุนโตะ นากาตานิ กำลังจะขึ้นชกอุ่นหมัดกับ Francisco Rodriguez Jr อดีตแชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวทของ WBO IBF ชาวเม็กซิกัน ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ร่วมรายการล้มแชมป์โลกรุ่น 108 ปอนด์ระหว่างเคนชิโร่เทราจิ เจ้าของเข็มขัดของ WBC และฮิโรโตะเคียวกุจิ ซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA โดยเขานั้นจะเป็นการชกในพิกัด 115 ปอนด์อย่างเป็นทางการ ต้องโชว์ฟอร์มให้เข้าตาแฟนมวยและโปรโมเตอร์อย่างชัดเจน เพราะเขาน่าจะได้ทำศึกใหญ่ชิงแชมป์โลกรุ่นที่ 2 ภายในต้นปีหน้า โดยรายงานข่าวจากญี่ปุ่นยังระบุด้วยว่า เป้าหมายของนากาตานินั้นก็น่าจะอยู่ที่แบมเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ WBC ชาวอเมริกัน ผู้ซึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในปีนี้ เพราะสามารถครองแชมป์โลกได้สำเร็จ และสามารถเอาชนะอดีตแชมป์โลกได้ถึง 2 ราย ทั้งคาร์ลอส เควลาดและเจ้าแหลมศรีสะเกษ ดังนั้นหากนากาตานิจะถูกส่งชิงแชมป์โลกรุ่นที่ 2 กับทางแบมจริงๆ ก็น่าจะเป็นมวยรุ่นเล็กที่แฟนมวยทั่วโลกให้ความสนใจอย่างแน่นอนนั่นเอง